ปีใจก็ในมาคอมเมนต์ตีวิดีโอน้องเหมยตั้งไว้ว่าเฮ็ดสังสาวใต้ปลายเก่าเจอเคอเปิ้นนะคะเนาะปีเปิ้นคอมเมนต์สั่งนะคะเนาะกูก็มาถ่อมกันนะคะเนาะน้องเหมยติมาอ่านให้ฟังหน่อยค่ะปีเป็นคอมเมนต์ไว้ว่าผู้หญิงไต้ทั้งหลายเอาผัวต่างชาติเยอะเลยนะทำให้เชื้อชาติคนไตหายไปจากโลกนี้เลยคำพูดนี้คงถูกใจสาวไตมากๆเลยแหละคนชาติอื่นมีบ้านเมืองอิสระมีโรงเรียนทุกที่คนไตไม่มีบ้านเมืองอิสระไม่ได้เรียนสูงความรู้น้อยคนต่างชาติเขารักกันช่วยเหลือกันคนไตไม่รักกันเพราะความรู้น้อยไม่เจริญผู้หญิงไตดูถูกชายไตเห็นแก่ตัวเอาผัวต่างชาติแล้วปล่อยให้เชื้อสายไทยใหญ่หายลงเรื่อยๆคนไตเห็นแก่ตัวผู้หญิงไตเห็นแก่ตัวที่สุดปีไอก็ได้คอมเมนต์ไว้ว่าสาวใต้ตั้งหลายเอาผัวเมืองเปิ้นในน้ำหนานะคะเนาะเฮ็ดให้เจอเคอไต้เฮาหายไปจากโลกในนะคะเนาะคนเมืองเปิ้นมีบ้านเมืองอิสระมีโรงเรียนกูตีคนใต้เฮามีเมืองอิสระไรเรียนสูงตั้งหูเอคนเมืองเปิ้นเขาฮักกันจอยเหลือกันกวนไต้เฮาอำฮักกันย้อนเปออำมีตั้งหูในค่ะเนาะนางยิงไต้ลู่ถูกหม่าวไต้เห็นแก่โตเอาโผเมืองเปิ้นปล่อยเฮาเจอเคอเฮาหายลงกว่าติ๊กๆนะคะเนาะกวนไต้เห็นแก่โตเมยิงไต้เห็นแก่โตตีสุดนะคะอันนั้นก็จะเป็นข้อความตีปีไอเปิ้นคอมเมนต์คลิปน้องเหมยไว้นะคะเนาะอย่าไปเอาตั้งพิษอะไรมาต่างบันสาวไต้เฮานะคะเนาะหม่าวไต้อันติลีอันมีตั้งหูอันก็ไลมีเจอเคอเปิ้นอันกำลีไหลมีไทยมีม่านมีเขในก็มีนะคะเนาะและอย่าไปว่านางยิงเฮาไปเก่าเจอคือเปิ้นนะคะเหมาใต้เฮาก็เมื่อเอาเจอคือเปิ้นก็มีอยู่นะคะเนาะปีไอในก็คอมเมนต์ไว้ว่าสาวใต้เห็นแก่ตัวที่สุดนะคะเนาะในเมืองคงกลางในนะคะเนาะเผาก็คะไลลองลีเฮาตัวเก่านะคะเนาะเผาก็คะไลลองลีจุนจันเข้ามาในจัดปานเฮานะคะเนาะอ่ำมีเผาคะไลลองอ่ำลีเข้ามาในจัดปานเฮานะคะย้อนเปิดจินันแลในเมืองคงกลางในเผาก็หันแก่ตัวที่สุดนะคะเนาะเผาก็คะไลลองลีเฮาตัวเก่านะคะป้อเป็นนางยิ่งนะคะป้อทามีเฮาเลือกสองผัวอันติเลียผัวมลี ผัวอันติกินเหล้าสู่ยาหมตบนางมีอำปองเจออำโมหักลูกล่างเย่าเกาะโพตีหลีโพตีหักนางมีหมูปองเจอนางมีหมูหาเงินหมูหักลูกหักล่างไผเต็มเลิกตีก้นใจดีลีละกูก็ไผก็คะไลลองหลีปั่นตัวเก่าในค่ะเนาะว่าเป็นผู้ใจเป็นก้นหาเงินอยู่เย้าผู้ใจมีเมเฮาเลิกสองเมียวนางยิงตีหังหลีโมอบโมอุบโมลัดโมจ๋าโมอ่อนในค่ะเนาะเย่าก็นางยิงตีหน้าตามหลีซ้ำเหตุการณ์เฮิรนไก่โมป้องโมลากวนใจไผ่นำก็ติเลิกนางยิงหางหลีหมออุบหมอจ้านะคะเนาะเจนันแลในเมืองคงกลางในเผาก็เห็นแก่โตกูเกาะนะคะเนาะเผาก็คะไลลองลีปันจัดปานโตเก่าเย้าก็อย่าไปเอาตั้งพิษมาต่างบันสาวไต้ว่าสาวไต้เห็นแก่โตนะคะเนาะป้อฮูว่านางยิงอ่ำจึกผู้ใจกินเหล้าสู่ยาต่อไพ่ในก็อย่าไปเฮ็ดแล ป้อฮู้ว่า นางญิงเฮาเจิกกวนจายตี้หาเงินเก่งในก็ขัดใจ๋หาเงินแล ป้อฮู้ว่านางญิงเฮาอำเจิกกวนจายเจียงไหน สูเขายังเฮ็ดเจียงไหนอยู่ ซ้ำตี้หื้อเปิ้นกะเลิกสูเขาไล่เจิงหือ เย้าก็ปี้จายก็ในคอมเมนต์ไว้ว่า นางญิงไตปายกว่าเอาผัวเมืองเปิ้นแล เฮ็ดหื้อเจื้อเคือไตหายลงกว่าติ๊กๆ ในค่ะเนาะ นางญิงไตเฮากว่าเอาเจื้อเคือเปิ้น เฮาเป๋นไต ลูกเฮาก็ตี้มีเนื้อเลือดเป๋นกวนไตในค่ะเนาะ เฮ็ดสังแลกู้วันใน กู้เมืองกู้ตี้กู้ตาง ยังมีเจื้อเคือไตในค่ะ ย้อนเปื้อหม่าวไตเฮาก็กว่าเอาเจื้อเคือเปิ้น สาวไตเฮากว่าเอาเจื้อเคือเปิ้น แลมีกวนไตอยู่กู้ตี้กู้เมืองในค่ะเนาะ เจียงไหนแลกู้วันในหันเจื้อเคือไตเฮามีอยู่กู้ตี้กู้ตางกู้วานกู้เมืองในค่ะเนาะ มันใจ๋เฮ็ดหื้อเจื้อเคือเฮาหายลงกว่าในค่ะเนาะ มันเฮ็ดหื้อเจื้อเคือเฮามีนำมา ขึ้นใหญ่มาในติ๊กๆ ในค่ะ เย้าก็ปี้จายก็ในคอมเมนต์ไว้ว่า ย้อนเปื้อกวนไตเฮาอำมีตางฮู้และอำฮักกั๋นในค่ะเนาะ จิ่งนั้นแล อันเฮากว่าเอาผัวเมืองเปิ้น เอาเมียเมืองเปิ้น นั่นก็เป๋นกว่าหาตางฮู้ในเมืองเปิ้นในค่ะเนาะ ป้อเฮาไล่ตางฮู้มา เฮาหมู่มาสอนป้อแม่เฮา เจื้อเคือเฮา ปี้น้องเฮาในค่ะ ป้อผู้จายก็อำมีตางฮู้ นางญิงก็อำมีตางฮู้ เอากั๋นมา ลูกเฮาก็อำมีตางฮู้ในค่ะเนาะ ป้อเฮาเอาเจื้อเคือเปิ้น เปิ้นมีตางฮู้ ลูกหลานเฮาเมื่อหน้ามาก็ตี้มีตางฮู้ในค่ะ เจียงนั้นแล น้องเหมยกึ๊ดว่าสาวไตกว่าเอาเจื้อเคือเปิ้น หม่าวไตกว่าเอาเจื้อเคือเปิ้นใน มันมาใจ๋ลองผิดในค่ะเนาะ กวนสองก้อต๋าตี้ไล่มาเป๋นผัวเมียกั๋นใน มันมีน้ำหยาดจัดอ่อนในค่ะเนาะ เฮ็ดกรรมมาจ้อมกั๋น เฮ็ดกุศลมาจ้อมกั๋นแล ไล่มาเป๋นผัวเมียกั๋นในค่ะ อันตี้น้องเหมยลาดมาใน ป้อแม่ปี้น้องเฮาหันเถิงจื้อหือก็ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลก์กดแชร์ปันน้องเหมยพ่องในค่ะเนาะ ใหม่สูงค่ะ